คู่มือสำหรับผู้เริ่มต้นในการสร้างภาพวิดีโอ การแสดงภาพขึ้นอยู่กับแนวคิดของกฎแห่งการดึงดูด กฎแห่งการดึงดูดกล่าวว่าไม่ว่าจิตใจของเราจะมุ่งเน้นไปที่อะไรสิ่งที่เรามักจะดึงดูดเข้ามาในชีวิตของเราเอง หลักการพื้นฐานคือสิ่งที่เราคิดจะเริ่มก่อร่างความเป็นจริงในที่สุด ดังนั้นหากเรายึดติดกับด้านลบเราจะดึงดูดเชิงลบมากขึ้น แต่ถ้าเราให้ความสำคัญกับชีวิตที่เราอยากมีชีวิตมากที่สุดนั่นคือสิ่งที่เราจะดึงดูดเข้าหาตัวเอง และนั่นคือสิ่งที่มีประสิทธิผลมากที่สุดที่เราทำได้เสมอ ด้วยวิดีโอแนะนำนี้คุณจะได้เรียนรู้ว่าทำไมการสร้างภาพจึงสามารถเปลี่ยนเป้าหมายของเราให้กลายเป็นความจริงของเราได้ หัวข้อที่ครอบคลุม การแสดงภาพคืออะไรและจะเป็นประโยชน์ต่อชีวิตของเราอย่างไร การแสดงภาพทำงานอย่างไร ตัวอย่างของการแสดงภาพที่มีประสิทธิภาพตลอดประวัติศาสตร์ การเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการแสดงภาพที่มีประสิทธิภาพ เทคนิคของคณะกรรมการวิสัยทัศน์ การใช้คำยืนยันเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ของการแสดงภาพ การเขียนเป้าหมายของคุณให้มีประสิทธิภาพ การสร้างภาพแสดงให้เห็นถึงผลลัพธ์ที่คุณต้องการมากที่สุดแทรกตัวเองลงในภาพของชีวิตที่คุณต้องการ